สวัสดีครับ เจอกันกับ NEP นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ก็ นี่เลยนะครับ มีปืนลูกซองมารีวิวให้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นลูกซองจากฝั่งค่ายตุรกีนะครับ ก็เป็นลูกซองจากค่าย HUNT GROUP นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว VM 12 Plus นะครับ ก็ เป็นลูกซองขนาด 12 เกจนะครับ semi-auto นะครับทุกคนนะ ตัวนี้จากค่าย HUNT GROUP ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ก็ค่ายนี้ทำรู้สึกว่า มีมาตั้งแต่ปี 1992 นะครับ ก็ 30 ปีมาแล้วเนาะก็ใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวปืนตัวนี้ก็เป็นปืนระบบ semi-auto แบบ magazine นะครับ ตัวนี้บรรจุที่ 5 นัด แล้วก็ 10 นัดทุกคน เขาก็จะให้ magazine 5 นัดมา 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ 1 ตัว แล้วก็ magazine 10 นัดมา 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ magazine 5 นัดก็อย่างที่เห็นอยู่ในตัวปืนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเขาจะสามารถตั้งได้เวลาที่เราอยากจะนั่งยิงก็ สะดวกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ การทำงานของปืนกระบอกนี้ก็ทำงานด้วยระบบ Gas Operate นะครับ Operation ของเขาคือ Gas Operate นะครับ ใช้แก๊สในการผลักนะครับ ให้ปืนทำงานนะครับทุกคน เรามาเริ่มจากหน้าปากลำกล้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลอกลดแสงนะครับ นี่ปลอกลดแสงเป็นรูปมงกุฎนะครับ ทุกคนปลอกลดแสงรูปมงกุฎค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เท่ทีเดียวนะครับ ประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ก็คือระบายแก๊สออกด้านหน้าเล็กน้อยแก๊สเขาก็จะกระจายฟุ้งๆหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูตอนที่เรายิงนะครับ ตัวนี้เป็นปืนลำกล้องความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับทุกคนความยาวลำกล้องอยู่ที่ 10 นิ้ว เหล็กที่ใช้เราทำลำกล้องเนี่ยก็จะเป็นเหล็ก 4140 Full Steel นะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่ศูนย์หน้านะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์หน้าแท่งเหล็กยกสูงนะครับ แล้วก็ให้มาพร้อมมือจับศูนย์หลังแบบนี้นะครับ คล้ายๆ F16 เลยเนาะก็ตัวปืนเนี่ยก็ทรงAR 10 AR 15 ราวๆนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ close ring นะครับ ผมจะบอกว่าเขาให้ศูนย์มา 2 ตัวนะครับทุกคนก็คือเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ สามารถที่จะ จับ สะพายไปอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ให้ศูนย์มาอีกหนึ่งชุดก็คือเป็นศูนย์ pop-up นะครับทุกคนนี่ ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบศูนย์ pop-up ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ด้านบนเนี่ยมีรางตลอดแนวนะครับทุกคนมีรางตลอดแนวตัวปืนจนสุดท้ายตรงนี้นะครับ สามารถที่จะวาง dot ติด dot ได้ติดกล้องยิงเร็วได้นะครับ ทุกคนแล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีราง Picatinny เอาไว้ติดอุปกรณ์นะครับ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับ จริงๆด้านล่างเนี่ย ขาทรายตัวนี้เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ทุกคนมีขาทรายแถมมาด้วย ขาทรายตัวนี้สามารถที่จะหดได้นะครับ พับนี้แล้วก็หดเข้าไปได้เลยนี่นะครับ ก็ เป็น pistol grip ด้านหน้านะครับ สามารถที่จะจับได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เรามายิง สามารถที่จะตั้งปืนได้นะครับ ทุกคน ออกแบบมาดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ ส่วน upper lower แล้วก็ handguard ตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทุกคน เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะ ผมมองว่าอลูมิเนียมเนี่ยมีข้อดีเรื่องน้ำหนักเบา แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ไม่เป็นสนิมนะครับทุกคน ถ้าเป็นเหล็กหรือว่าเป็น full steel มาเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ตัวปืนหนักมากนะ ตัวนี้ก็ความแข็งแรงหรือความทนทานเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ บางทีรองเท้าสองข้างเราเนี่ยใช้พร้อมกันยังสึกไม่เท่ากันเลยนะครับ ก็อยู่ที่การดูแลเนาะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ ผมมองว่าสิ่งที่มาทำปืนได้ก็ย่อมแข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรบ้าง มีคันลังนะครับ แล้วก็ ปุ่มปลดแมกกาซีน แล้วก็จะมีคัน safe นะครับทุกคน ผมจะบอกว่าปืนกระบอกนี้สามารถบริหารงานได้ 2 ฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ยกเว้นปุ่มปลดแม็กนะที่จะอยู่ฝั่ง ขวาฝั่งเดียวนะครับ ทุกคน อยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียว safe จะมี 2 ฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ แล้วก็คันลังสามารถย้ายฝั่งได้นะครับ ทุกคน อ่ะมาดูฝั่งนี้กันนะครับลองอยากดูฝั่งนี้ละ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันค้าง ลูกเลื่อนนะครับ หรือว่าคันค้างโบนะครับ คันค้างสไลด์ หลายคนเข้าใจว่าอาจจะเป็นแล้วแต่จะเรียกนะ บางคนก็เรียกว่าคันปลดสไลด์ แต่ว่าชื่อจริงของเขาก็คือคันค้างสไลด์นะครับทุกคนนี่ แต่ข้อจริงก็อยู่ที่สะดวกที่จะเรียกนะครับ ไม่มีถูกไม่ผิด แต่จะผมก็ให้เป็นความรู้ทั่วไปว่านี่เขาเรียกคันค้างนะ เพราะว่าหน้าที่ของเขาคือค้างโบค้างสไลด์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ safe เห็นไหม safe ก็จะบริหารงานได้2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานี่ครับนะลองหมุนดูนะนี่ครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น หูกระวินเอาไว้ห้อยนะครับสลิง ซึ่งเขาก็ได้ให้สายสลิงเรามานะครับ ตรงนี้ นี่เอาไว้ห้อยเท่ๆนะครับ สุดยอดครับตัวนี้ ต่อมาเรามาดูที่พานท้ายกันเดี๋ยวครับทุกคนพานท้ายเนี่ยก็เป็นพานท้ายแบบปรับได้นะครับพานท้ายตัวนี้ปรับได้ยังไงบ้างนะครับ ทุกคนก็จะมีปรับ ระดับความยาว ตามสรีระนะครับ นี่ตามสรีระ สูงต่ำหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยติดดอทที่สูง หรือว่าติดกล้องยิงเรียวขาสูงเนี่ยก็จะสามารถปรับ cheek piece ตัวนี้ได้ มีประทับแก้มตรงนี้นะครับ cheek piece ตรงนี้ให้สูงต่ำได้เวลาที่เราประทับอย่างนี้นะครับ บางทีเราติดขาสูงนี้ ถ้าเราไปก้มต่ำมากไปก็มันก็ไม่พอดีนะครับ อาจจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ดีมากๆเลยยางรองพานท้ายนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะซับแรงได้เยอะมากนะครับ ทุกคนซับแรงได้เยอะมาก ผมทำการยิงทดสอบปืนกระบอกนี้แล้ว ทั้งเป็นการทดสอบยิงดูกลุ่ม และการทดสอบการใช้งานแบบจริงๆจังๆนะครับ ทุกคนนี่ เรียกได้ว่าผมการันตีได้เลยว่ากระบอกนี้ยิงนุ่ม ไม่ถีบไม่หงายแน่นอนนะครับ ทุกคนไม่ถีบไม่หงายแน่นอน อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรอ้อตกไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ให้มาไว้เปลี่ยนสำหรับท่านที่ไม่ชอบแบบนี้นะครับ ก็จะจับแบบนี้ได้นะนี่ เอาไว้กิบปืนแน่นๆนะครับทุกคน มาดูด้านการใช้งานของแมกกาซีนกันดีกว่านะครับนี่ แมกกาซีน 5 นะครับ ผมแนะนำแมกกาซีน 5 นัดเนี่ยเอาไว้ใช้งานยังไงบ้าง เวลาที่เราต้องการความคล่องตัวนะครับ ก็สามารถใช้แม็ก 5 นัดได้นะครับ ยิงตุ๊บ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 เปลี่ยนแม็กอย่างไวนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้คล่องตัวมากในการ move ในการเข้าที่แคบที่ต่างๆนะครับ ที่สำคัญเวลาที่เราจะตั้งศูนย์ตั้งปืนนะครับ เราเอาตั้งอย่างนี้ แมกกาซีน 5 นัดจะไม่ติด จะยิงสบายๆนะครับ ประมาณนี้เลย แมกกาซีน 5 นัดไม่ติดครับ ไม่ติดกับพื้น เวลาที่เรานอนยิงนั่งยิงเนี่ยสบายครับ ส่วนแมกกาซีน 10 นัดนะครับลองดูกันนะครับ ปลดแมกกาซีนนะบริหารกลไกลองดูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้แนะนำว่าอย่าตบนะครับ แค่ใส่เท่านี้พอแล้วครับ เพราะว่าการตบเนี่ยอาจจะทำให้ตัวแมกกาซีนเข้าลึกจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำการใช้งานนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยตบแรงเกินไปอาจจะทำให้แมกกาซีนเข้าลึกไปแล้วก็แน่นเลยนะครับ เหล็กจะบอกว่าเหล็กมีความเป็นเหล็ก เหล็กเขาไม่ได้มีความแข็งมากขนาดนั้นก็จะมีความให้ตัวหน่อยๆนะครับ จะไม่เหมือนวัสดุที่เป็นอลลอยหรือว่าเป็นสแตนเลสนะครับที่มีความแข็งขึ้นมากกว่านะครับ ถ้าแมกกาซีน10 นัดจะเห็นได้ว่านี่ครับ เห็นไหมขาซ้ายเราตั้งไว้ได้แล้วนะครับ อันนี้เอาไว้ยิงเล่นหรือว่าถ้ามีการกีฬาที่ใช้แมกกาซีน 10 นัดก็ใช้ได้นะครับ เอาไว้สันทนาการ เอาไว้ยิงเล่นได้ หรือว่าการกีฬาได้นะครับ ปืนกระบอกนี้ก็จะเหมาะในการใช้งานทางด้านการยิงเล่น การกีฬาแล้วก็ home defense ก็เหมาะหมดนะครับ เพราะว่าปืนมีความยาวที่ไม่มากเท่าไหร่ครับลำกล้องแค่ 10 นิ้วในการ movement ในการเดินยิงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับตัวนี้ โอเคปลดแมกกาซีนนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของแถมที่เขาให้มาด้วยนะครับ ก็จะมีตัวนี้มีประแจนะครับ เอาไว้ขันเนาะ พวกส่วนชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็สายสลิงนะครับ ให้มาไว้ห้อยนะครับ เวลาที่ แบบบางท่านอาจจะเห็นแบบสวมวิญญาณ CQB ตรวจบ้านตัวเอง <laughs> อันนี้เห็นบ่อยนะครับพวกในคลิป แล้วก็มีอันนี้ in-ear เอาไว้อุดหูนะครับ แล้วก็มีแว่นตานะครับ อันนี้จำเป็นนะเวลาที่ยิงเพจยิงอะไรเนี่ย หรือว่าการยิงประทับปืนแบบเนี้ย เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าลูกมีปัญหาลูกระเบิด หรือว่ามีเกิดปัญหากับลูกกับปืนเนี่ย เวลาที่มีชิ้นส่วนที่เป็นเชื้อเพลิง หรือว่าเป็นสะเก็ดทองแดงกระเด็นออกมาเนี่ยไม่เข้าตาแล้วนะ ผมก็ บอกไว้การใช้งานแว่นเนี่ยสำคัญมากนะครับ หูตานะครับควรจะระวังนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปก็มาเป็นการยิงทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมไปยิงทดสอบมาแล้วแต่ผมจะมีrecap คลิปให้ดูนะครับ ว่าการยิงทดสอบเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวยกโน้ตบุ๊กมาตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบรรยายไปเลยนะครับ เป็นภาพไปเลยเนาะ นะครับ ในชุดแรกผมก็ทำการทดสอบที่ระยะ 10 เมตรก่อนนะครับ ระยะ 10 เมตร โดยดูแรง recoil ด้วย แล้วก็ดู กลุ่มด้วยว่าเป็นยังไงครับทุกคนว่าโอเคไหม 10 เมตร ทำงานเป็นยังไงนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ บรรจุไป 1 นัดนะครับ ลองยิงนะครับ ประทับปืนนะครับ ผมไม่ได้โน้มรับแรงนะทุกคนลองดูนะ นี่เลย นี่ ก็ประมาณนึงถอยประมาณนึงแต่ว่าปืนค่อนข้างทำงานได้อย่างนุ่มนวลนะครับ ทุกคนเห็นได้ว่าปืนเบามากนะครับ นุ่มนวลมาก ใช้งานค่อนข้างดีครับกระทัดรัดนะครับทุกคน ไปดูกลุ่มกระสุนกันเนาะ กลุ่มกระสุนที่ได้ก็จะประมาณนี้เพราะว่าน้องลำกล้องแค่10นิ้วนะครับก็ได้แค่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเขาไม่มีโชคด้วยนะครับทุกคนเป็นปืนลำกล้องหนาๆไม่มีโชคเนาะ เอาไว้ใช้งานจริงๆจังๆเลยนะครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำการถอยมาแล้วก็ เดินหน้ายิงนะครับบรรจุไว้3นัดลองใช้แมกกาซีน10ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับแมกกาซีน10นัดนะครับบรรจุไว้แค่3นัดลองดูถอยมาประมาณนึงนะครับทุกคน นี่แล้วก็ทำการยิงนะครับตบนะครับ เดินหน้ายิงนะครับนัดที่1เห็นแรง recoil นะครับเห็นแรง recoil ไหม นุ่มนุ่มแบบ recoil ไม่ได้แบบทำให้ผมหงายหลังหรือว่าถอยหลังเลยผมเดินยิงได้แบบสบายๆครับทุกคน นี่นะครับแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับระยะ10 เมตรแล้วก็การเดินหน้ายิงทำได้ดีมากนะครับกลุ่มก็ยังไงก็ถ้าป้องกันตัวอยู่ในบ้านนี่ก็โดนแน่นอนไม่เหลือครับ ปืนค่อนข้างจะทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคน เหมาะมากส่วนตัวผมชอบนะ รู้สึกว่าชอบเลยกับปืนกระบอกนี้อันนี้ผมเอาจากความรู้สึกแบบไม่ได้อวยนะครับทุกคนชอบก็คือชอบนะครับ ต่อไปก็ เป็นการทดสอบนะครับที่ระยะ15 เมตรนะครับผมจะอยู่แค่15 เมตรเพราะว่าน้องลำกล้องแค่10 นิ้วนะครับผมจะไม่ไปยิงที่25 เมตรนะครับเพราะว่า ลำกล้องเขาก็แค่นี้เองนะครับ น้องเขาก็เหมาะแบบใช้งานแบบ Home Defense ยิงเล่นสถานการณ์หรือว่าการกีฬาก็นิดหน่อยนะครับทุกคนก็มาลองดูกันนะครับมาระยะนี้นะครับ ไกลก็คมมากนะครับทุกคน นี่เลย นะครับยิงไปละมาลองดูกันว่าน้องได้กลุ่มประมาณไหนนะครับ เดินเข้าไปดูกัน ครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ กลุ่มกระสุนที่ได้นะครับก็อยู่ในรัศมี 10 นิ้วนะครับก็เท่ากับลำกล้องของปืนในระยะที่ 15 เมตรถามว่า แค่นี้เพียงพอต่อการป้องกันชีวิตทรัพย์สินแล้วก็ป้องกันตัวนะครับแล้วก็ลูกซองเนี่ยที่สำคัญลูกซองเนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะของง่ายยิ่งถ้าใครไม่เคยมีลูกซองเลยเนี่ยก็บอกแรกๆเนี่ยจะได้ไวมากนะครับทุกคน นี่ก็จบไป1ระยะนะครับต่อไปก็ เป็นการทดสอบยิงแบบการกีฬา ผมจะจำลองสถานการณ์แบบเล็กๆเป็นมินิ IDPA นะครับประมาณนี้ ใส่แมกกาซีนบรรจุที่5นัดนะครับแล้วก็ขึ้นลำนะครับทุกคน ไป low ready เดินยิง1นัด2นัดวิ่งไปยิงเพจครับผม เพจ1เพจ2เพจ3สังเกตแรง recoil จากการยิงทุกคนว่ามีไหมผมก็ให้ดูตามนี้เลยเอาจากสถานการณ์แบบนี้ยิงแรง recoil เนี่ยวิ่งยิงสบายๆนะครับปืนไม่ได้ถีบเลยนะครับ ที่สำคัญวันนั้นผมยิงไป4กล่องนะครับหลายๆกระบอกรวมกันเนาะผมไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยนะครับทุกคน โดยรวมแล้วค่อนข้างจะชอบครับต่อไปก็เป็นการทดสอบอาการติดขัดอันนี้ผม ขอแรง CEO ของเรามาลองยิงด้วยก็คือเป็นผู้ช่วยเป็นตากล้องแล้วก็เป็นทุกอย่างให้ผมแหละครับคนนี้ มาลองดูครับ recap ให้ละ นี่บรรจุ10นัดนะครับดูการทำงานนะครับ ยิงกัน เต็มที่เลยนะครับ ลองดูนะครับทุกคน ดูการทำงานดูแรง recoil ดูแก๊สนะครับในการยิงนะครับ ดูแก๊สนะดูแก๊สแล้วดู recoil นะครับทุกคน นี่ครับแก๊สจะฟุ้งๆออกนะครับข้างๆแล้วก็แรง recoil เนี่ย ไม่ได้สะเทือนมากขนาดนั้นผมมายิงผมตัวเล็กก็ยิงไปแล้วนี่พี่ให้พี่เขาตัวใหญ่มายิงเร็วๆดูก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ จะบอกว่าปืนประเภทนี้การติดขัดเกิดจากอะไรบ้างบางทีก็เกิดจากตัวแมกกาซีนเองหรือว่าตัวผู้ยิงเองครับอาจจะทำให้ติดขัดได้บางท่านตัวเล็กอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่าจัดท่าทางไม่ดีอาจจะทำให้ติดขัดได้นะครับหรือว่าถ้ามันเกิดจากแมกกาซีนนะครับ อย่างเช่นแมกกาซีนยาวๆเนี่ยสปริงทำงานไม่พอจะมีปัญหานัดท้ายๆอาจจะติดได้อันนี้ก็ลองพิจารณานะครับแต่ปืนกระบอกนี้ผ่านทุกนัดนะครับอันนี้คือ ผมกล้าพูดเลยว่าล็อตนี้กระบอกนี้ผ่านทุกนัดนะครับก็ลองมาแล้วนะครับโอเค ก็ดู recap ผ่านไปนะครับก็หวังว่าจะดูแล้วโอเคกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยอวยกันเท่าไหร่มีติดก็คือติดนะครับ ยิงไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับก็เราค่อนข้างจะเสนอความจริงนะครับประมาณนึงนะครับแล้วเราก็มาดูว่าปืนกระบอกนี้ อันนี้เป็นสีดำนะครับทุกคนก็มีอยู่ค่อนข้างจะหลายสีตัวนี้ก็มีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 5 สีเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่ามีสีไหนบ้างนะครับทุกคน ตัวต้นคลิปของเราเนี่ยเป็นสีดำนะครับต่อมาเนี่ยเราจะพามาดูให้ครบทุกสีเลยมีอยู่5สีนะครับณตอนนี้ก็ ตัวแรกก็ สีบลอนด์เทาถ้าปืนโล้นๆเลยจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนปืนโล้นๆเลยจะเป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่ารางด้านบนเนี่ยยาว ติด dot ได้เต็มที่เลยจะติด dot ติดอุปกรณ์อะไรเนี่ยสุดจัดพร้อมมากนะครับตัวนี้นะครับสีบลอนด์นะครับเนี่ยลองปรับพันท้ายดูนะนี่ ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับสีบลอนด์แล้วก็ สีเขียวมะกอกนะครับนี่ olive อิชะ ประมาณนี้อ๋อลืมแจ้งน้ำหนักตัวปืนไปตอนนี้ก็2โลกว่าๆนะครับรวมแมกกาซีนแล้วก็เกือบ3โลนะครับทุกคน นี่ตัวปืนเปล่าๆไอตอนถ้าจับธรรมดาก็อาจจะดูเหมือนก็3โลปกตินะครับแต่พอไปยิงดูเนี่ยโหด้วยแรง recoil ที่เบาฟินมากครับทุกคน แล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวนี้ ออกแนวอวกาศนิดนึงเป็นสีไทเทเนียมนะครับโอเค ก็ไทเทเนียมก็มีหลากหลายอัน blue titanium ครับอันนี้ก็เป็นไทเทเนียมสีออกสว่างสว่างหน่อย ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบแต่งหน่อย custom หน่อยก็จะออกแนว Star Wars นะครับทุกคน สวยๆเลยนะครับกระบอกนี้ โอเค กระบอกสุดท้ายนะครับ นี่เลย Flash Dark Earth นะครับทุกคน อันนี้ผมจะบอกว่าถ้าลูกสาวผมเห็นเนี่ย <laughs> โอ้โหวางไม่ลงแน่นอนเขาชอบสีนี้มากแล้วทุกคนลูกสาวผม <laughs> นี่ครับสี Flash Dark Earth นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 5 สีด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเป็นโซนการใช้งานแบบจริงจังใช้งานจ๋าเลย ก็อาจจะเป็นสีดำกับสีนี้นะครับ Flash Dark Earth ส่วนสีอื่นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ วันนี้ผมก็มีหน้าที่มาแนะนำให้ดูกันว่ามีกระบอกไหนอะไรยังไงกันบ้าง ส่วน ชุดนี้ก็เป็นภาคประชาชนทั่วไปนะครับเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 นะครับทุกคนอยู่ราวๆ5เนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวปืนนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีตัวปืนตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็มา recap การยิงให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ